สวัสดีครับ
วันนี้วันที่สิบหก สิบหกเมษาหมอนัดมาตรวจตัวเหลืองอีกรอบหนึ่ง
อืม ตรวจหลังคลอด
อันนี้คือโดนเจาะเลือดไปแล้ว
อืม
กำลังรอผลอยู่อีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เจาะเลือดครั้งแรกในการพบคุณหมอตื่นเต้น จนฉี่ ทะลุทะลวงตาชั่งเสื้อผ้าไปหมดเลยขายหน้าไปหมดเลย ไม่ ตั้งนานไม่ฉี่พอมาขึ้นบนเครื่องชั่งฉี่ทันที <laughs> พอคุณเลย ฉี่เสร็จแล้วก็หลับต่อจ้ะ
รอผลหนึ่งชั่วโมง
ทีนี้เขาซีดน้อยนึงเขาเรียกภาวะซีดไม่ใช่โรคซีดนะคะภาวะซีดเกิดจากการที่ตอนคลอดเลือดจากตัวคุณแม่ผ่านมาตัวรกมาตัวน้องอ่ะมันผ่านมาเยอะมาน้อยมากมากน้อยไม่เท่ากันเขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นความบังเอิญบางคนเลือดมาเยอะจนเลือดหนืดต้องถ่ายเลือดก็มีนะคะแต่ของแม่มันมาไม่ได้ว่าขี้เหร่หรอกจริงๆหมอตัดที่สี่สิบพอดีก็ได้สี่สิบสอง มันปิ่มปิ่ม แล้วเราต้องเจาะเลือดน้องตรวจบ่อยๆป้าหมอก็เลยอ่ะกินธาตุเหล็กกินเพื่อบำรุงไม่ได้กินเพื่อรักษาไม่ได้กินเพราะน้องเป็นโรคอะไรอันนั้นกินบำรุงประคองประคองไว้ให้มันเกินสี่สิบเท่านั้นเองค่ะเพื่อเลือดจะได้เลี้ยงสมองได้ได้ดีคุณพ่อเลือดกรุ๊ปอะไรเอ่ย
เอครับ
A ครอบครัวตัว A แม่ A พ่อ
ครับ
A ลูก
ครับ
A นะคะเป็นเลยครอบครัวตัว A แต่ถ้าเป็น A ที่มี O แฝงคุณแม่เป็น A ที่มี O แฝงคุณพ่อเป็น A ที่มี O แฝงลูกออกมาเป็นเลือดกรุ๊ป O ได้นะคะ
ครับ
แต่ว่าคนนี้เขาหยิบ A มาเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นครอบครัวตัว
ครับ
A ไปทีนี้เขาซีดไม่ซีดหมอตัดสี่สิบที่บอกเขาได้สี่สิบสองทีนี้วันนั้นเขาเหลืองแล้วเขาเหลือง เก้าจุดหนึ่ง วันนี้เขาก็เหลืองขึ้นตามทฤษฎีพ่อหมอเลยจาก เก้าจุดหนึ่ง ขึ้นมาเป็น สิบสี่จุดเก้า ก็คือ สิบห้า นั่นเอง
ให้ดู ตัวเหลืองนะครับ ตัวเหลือง เกินค่ามานิดนึง
นอนโรงพยาบาลหนึ่งคืน จ้ะ ไม่สบายแท้ๆพ่อกุมารน้อย
อืม
กินอิ่มนอนหลับ
เดินหน่อยนะ โอเคลูก ไม่แล้วก็ไม่แล้ว
นี้วันที่ เป็นวันที่สิบสองในสัปดาห์ที่สอง ของเจ้ากุมารน้อย
ก็ดี มีแรงเยอะขึ้น แข้งขาถีบ เริ่มมีแรงถีบ ถีบผ้าห่ม เมื่อวานวันที่สิบเอ็ด พลิกตัวนอนตะแคงเอง ตอนหลับช่วงประมาณบ่ายสองหรือบ่ายสาม ตะแคงข้างซ้ายเอง ตอนนี้ก็เริ่มมีแรงแล้ว ไม่งอแงแล้ว
ก็คือ ภาพรวมที่เห็น ในพัฒนาการก็คือเริ่มมีแรงมากขึ้น มีการถีบที่แรงขึ้น
ตอนกลางคืนไม่งอแงแล้วนะ
มี พลิกตัวได้ พลิกตะแคงได้ ลืมตาได้กว้างขึ้น มียิ้มให้กันบ้างเล็กน้อย อ่า กลางคืนก็เริ่มไม่ค่อยงอแงแล้ว
ก็มีบ้าง ชั่วโมงครึ่งชั่วโมง แต่ว่าไม่ได้ร้องไห้ ก็จะเป็นการตาใส แล้วส่งเสียง <laughs> ยิ้ม ส่งเสียงครวญครางบ้าง แต่ไม่ถึงกับร้องลั่น ไม่รบกวนชาวบ้านชาวช่องเขา Good.
ก็กินได้ ขี้ปกติ น้ำหนักตัวก็ขึ้นตามเกณฑ์ปกติ
Breaks your heart, move to the city in a broke down car and four years no calls, and now you're looking pretty in a hotel bar. In the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder, pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. We ain't ever getting older. I can feel the
Some of you may not know this, but really kind of hit us. And in two thousand thirteen, we kind of stopped being as active because we all had to focus and we all kind of grew up. Around that time, I actually moved down to Los Angeles to pursue. I was pretty much hanging up those hats.
So why did you go?
Like this, your name, forever the name on my lips. I do remember seeing your step.
อ้าวอ้าวอ้าว เขย่าเขาหน่อย เขย่าเขาหน่อย หัวบุ๋มหน่อยนึกว่า ลืมลืมตาข้างเดียว หูข้างนี้ไอ้ หูไม่สมมาตรอย่างนี้
อืม
เจ๊เอ
มัน สามชั่วโมงมันนานไป
อ่า มีอะไรจะพูดถึงในสัปดาห์ที่สองนี้บ้างครับ
ดีค่ะ เป็นสัปดาห์ที่หฤหรรษ์ดี มีทั้งวันที่ได้นอนและไม่ได้นอนนะคะ <coughs> วันนี้สิบห้าวันพอดีเนาะ สิบห้าวันพอด
อ่าสิบห้าวัน
ี ก็พัฒนาการก็ดีขึ้น มีแรง พลิกตัวได้ ตะแคงได้ แต่ก็มี สาเหตุที่เราตอนกลางคืน ที่เรายังหาสาเหตุไม่ได้ เพราะชอบร้องตอนกลางคืน ติดมือ อุ้มกล่อมหลับแล้ว วางบนที่นอนแล้วร้องไห้ หนักสุด สามชั่วโมง เมื่อคืนที่ผ่านมา
คืนเรียกว่า top form
พักฟอร์มมาก ปกติก็จะประมาณครึ่งชั่วโมง หรือว่าชั่วโมงนึง ชั่วโมงครึ่งเต็มที่ เมื่อวานนี้ทั้งร้อง พออุ้มเสร็จแล้วก็เลิก เลิกร้อง พอหลับเอาไปวางบนที่นอนได้สักประมาณห้านาทีได้มั้ง แวะขึ้นมาอีก จนต้องเอาไปนอนบนเตียงเดียวกัน กอดกันเป็นแหนมถึงได้หลับ สุดยอดเมื่อคืน แต่โดยรวมแล้วก็ดีค่ะ พัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ผ่านไปได้อีกหนึ่งสัปดาห์
ใช่ค่ะ หวังว่าสัปดาห์ต่อไปคงจะดีกว่านี้
สำหรับสัปดาห์ที่สองนี้ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้าได้ สามโลครึ่งพอดี
อืม ขึ้นมาประมาณเกือบครึ่งโล ทำน้ำหนักค่ะ หิวทำปากแบบ ทำปากเหมือนอยากจะกินอะไรตลอดเวลาตอนคืนอะ
สำหรับสัปดาห์ที่สองนี้ ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ เฮ้